ทำไมก่อนประจำเดือนมาถึงอยากกินของเปรี้ยว ฟังให้จบใน 60 วินาที เคยไหมคะก่อนประจำเดือนมาอยู่ดีๆกินอยากกินของเปรี้ยวขึ้นมาเฉยๆ สาเหตุหนึ่งมาจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในรอบเดือน ช่วงก่อนมีประจำเดือน ระดับเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนจะเปลี่ยน ส่งผลต่อความอยากอาหาร การรับรส อารมณ์และความรู้สึกอยากของบางอย่าง รสเปรี้ยวมีกระตุ้นการน้ำลายและความสดชื่น บางคนจึงรู้สึกว่ากินแล้วสบายตัวขึ้น หรือช่วยลดความคลื่นไส้เล็กๆในช่วงนั้นได้ ข้อมูลจาก National Institute of Child Health and Human Development ปี 2015 พบว่า การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในรอบเดือนมีผลต่อความอยากอาหาร และพฤติกรรมการกินซึ่งเป็นเรื่องที่พบได้ตามธรรมชาติของร่างกายผู้หญิง สรุปคือการอยากกินนมเปรี้ยวหรือของเปรี้ยว ก่อนประจำเดือนมาไม่ใช่เรื่องแปลก แค่เลือกกินให้พอดี หลีกเลี่ยงของหวานจัด หรือเค็มจัดก็ช่วยดูแลตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ สนใจดูแลสุขภาพพี่ปาดูช่องทางติดต่อหน้าโปรไฟล์พี่ปาได้เลยนะคะ